สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับหกพี่น้องลองรวย by xmee Studio กันนะครับ วันนี้แอดมินก็มีสินค้าใหม่ที่จะมาแนะนำนะครับ ก็คือเกม Arcade ตัวนี้นะครับ เกม Arcade ตัวนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงข้อดีของมันนั่นคือมีทั้งหมด แนว Fighting มีเกมแข่งรถ มีเกมเครื่องบินโอ และมีอีกหลายๆเกมมากมายให้เพื่อนๆได้เล่น เพื่อนๆที่ชอบสายแนว Fighting นะครับ ก็จะมาพร้อมจอยโยกนี่นะครับ เครื่องนี้นะครับออกแบบมาให้ เหมาะสำหรับเกมแนว Fighting นะครับ ให้เราสามารถเล่นท่านะครับ เล่นท่าไม้ตายอะไรอย่างนี้ได้คล่องแคล่วยิ่งขึ้นนะครับ หรือจะเป็นเกมรถแข่งเกมเครื่องบินอะไรเนี้ยก็จะมีการหลบหลีกที่พลิ้วไหวให้เราได้อรรถรส ในการเล่นเกมมากยิ่งขึ้นนะครับ มีขนาดภาพที่ใหญ่มากนะครับ หนึ่งพันสองร้อยคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ คือสามารถ ต่อพ่วงออกทีวีหรือจอคอมได้โดยมีความละเอียดที่สูงแล้วก็ภาพไม่แตกเลยทีเดียวนะครับ นอกจากเล่นได้สองคนพร้อมกันแล้วนะครับเพื่อนๆมีจอยนะครับ จอยอาจจะเป็นจอย PlayStation ที่มีพอร์ตเป็น ยู เอส บี นะครับ เราสามารถเอามาต่อพ่วงได้อีกถึงสองจอยด้วยกัน เราสามารถเล่นพร้อมกันได้สี่คนเลยนะครับสำหรับจะมีบางเกมนะครับที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับ สามารถเล่นพร้อมกันได้สี่คน ก็เล่นพร้อมกันได้เลยนะครับ เครื่องนี้นะครับ มีลำโพงภายในตัวเลยนะฮะ แล้วก็สามารถต่อสายออกไปที่ลำโพงได้อีกนะครับ แล้วก็สามารถเสียบหูฟังได้นะครับ ก็จะมี พอร์ตช่องเสียบหูฟังอยู่ที่ด้านหลังนี้นะครับ ก็ จะทำให้เสียงไม่ไปรบกวนใครนะครับ แล้วก็เล่นได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ มาถึง ฟังก์ชันต่างๆภายในเครื่องนี้ก็ให้มาครบครันมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ search หาชื่อเกมนะครับ การตั้งค่าปุ่มเกมที่เราเคยเล่นนะครับ แล้วก็มันก็จะเข้าไปบันทึกอยู่ในเกมที่เราเคยเล่นครับ เราสามารถเข้าไปในการตั้งค่าแล้วก็หาชื่อเกมที่เราเล่นไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับสำหรับการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยเขาก็จะให้สายมาครบครัน เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ สายเนี่ยเพียบพร้อมมาก อีกทั้งยังมีปุ่มสำรองที่เขาให้มานะครับ User Guide ต่างๆนี่เข้าใจได้ง่ายเลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆเดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมกันครับ สาย power ที่แถม power adapter นะครับ จะมาพร้อมกันนะครับ ก็คือตัวนี้สาย power adapter นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น สาย ยู เอส บี นะครับ สาย ยู เอส บี เนี่ยตัวนี้สำหรับเอาไว้ต่อพ่วง สองเครื่องนี้ด้วยกันสาย วี จี เอ นะครับสำหรับใครที่ยังใช้จอคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าที่ยังเป็นพอร์ตนี้อยู่นะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับก็ ครอบคลุมมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวีรุ่นใหม่หรือจอคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆนะครับ และสุดท้ายนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าปุ่มจะพังนะครับ ทางผู้ผลิตเขาก็ให้ ปุ่มสำรองตัวนี้มานะครับ ซึ่งทนทานมากๆนะครับ ตัวเดิมเนี่ยทนทานมากๆก็ เขาได้ให้มาเผื่อไว้ว่า พังก็สามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูฟังก์ชันของเครื่องนี้นะครับ ว่ามันมีอะไรที่มันจะต้องใช้การต่อด้านหลังของเครื่องกันบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับก็จะเป็นปุ่ม power เปิดปิดเครื่องนะครับ นะฮะต่อมานะครับจะเป็นสาย ดี ซี ต่อใช้ไฟบ้านนะครับ ปกติทั่วไปธรรมดานะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคอมพิวเตอร์หรือมีทีวี หรือมีสมาร์ททีวีที่สามารถต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ ก็ต่อขึ้นจอได้ปกติเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสาย วี จี เอ นะครับ จอคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าๆที่ยังใช้สายนี้อยู่ก็ หรือทีวีก็ยังใช้ต่อได้นะครับ ช่องเสียบ audio นะครับสำหรับต่อลำโพง ต่อหูฟังนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม volume นะครับ สามารถเบาหรือลดเสียงนะครับ ตัวนี้มีลำโพงอยู่ในตัวเครื่องเกมนี้อยู่แล้วนะครับ ปุ่ม Setting นะครับ เอาไว้ให้เราเข้าระบบ Setting ต่างๆ ภายในเครื่องนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆมีจอยที่เป็น ยู เอส บี นะครับ ก็สามารถต่อพ่วงได้อีก สอง จอยเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับตัว Arcade ก็มีเป็นเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ มีรีวิวอะไรต่อไปก็ลองมาติดตามดูกันนะครับ